ชมวิถีเรื่องราวของ หมายเลข8กไก่4149นะครับ8
ท่านก็จะได้เห็นว่าจากบรรยากาศเบื้องหลังของเรานะคะ แล้วก็ที่ได้เตรียมการเอาไว้ดังนี้เลยค่ะ
ค่ะในความผูกพันของเมืองพี่สู่เมืองน้องจะเป็นอย่างไร
ส่วนหนึ่งของนครนายกที่จะพาคนมา คือ บ้านเราเมืองเราเนี่ย ทำอะไรมันต้องยั่งยืน อาจารย์จะทำอะไรที่มันยั่งยืน แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ ที่สามารถที่ไปต่อยอดอย่างอื่นได้ด้วย ถ้าคน
มีความภาคภูมิใจ ที่ได้รับเกียรติมาสร้างที่อุดรอาจารย์ก็จะพัฒนาอีสานตอนนี้ก็ พยายามที่จะสร้างอะไร
ความอร่อยค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
เดี๋ยวท่านถ่ายรูปหน่อยจับ คนขวามือเรา ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกัน
ขอเสียงปรบมือเพื่อแสดงความยินดีและ ชื่นชมในความงด
โฮมสเตย์ที่ดูแลให้ความรู้และช่วยเหลือเกื้อกูลตลอดมา ขอขอบคุณเมืองบ่อทองบุรี
สื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็น ซึ่ง ดังนั้นการที่ทางท่านผู้บริหารของ สาริกาบุรี
บุรีนครนายกเมืองแห่งความอร่อยค่ะ ค่ะน้องเจนนี่รบกวนขอช่วยจัด ท่านผู้มีเกียรตินะคะต่างนะคะล้วนเข้ามาแสดงความยินดีกับเจ้าของกิจการสาริกาบุรีนะคะประกอบพิธีเปิดเมืองสาริกาบุรีนครนายกเมืองแห่งความอร่อยนะคะตามฤกษ์งามยามดีค่ะ
2 1
เราได้เริ่ม กิจการเรื่องความ สว่างไสว สวยงามนะคะวันนี้มีการแสดงพลุ และดอกไม้ไฟ สุดอลังการนะคะเพื่อแสดงความ รุ่งเรือง ของกิจการสาริกาบุรีนครนายกเมืองแห่งความอร่อยในวันนี้ค่ะ
ค่ะหลังจากที่